สวัสดีครับ สวัสดี เป็นไงกันบ้างครับ หลายๆคนก็รอตังกัน 5,000 รอมา 3 วัน วันแรก รอการตรวจสอบ วันที่ 2 รอการตรวจสอบ ใจจดใจจ่อ วันที่ 3 รอการตรวจสอบอีก คนที่ได้ก็โอเคครับ ผมก็ยังไม่ได้อะไรกับใคร รอการตรวจสอบนานนานครับนานนาน ทุกวันนี้จิตตกครับผวา โทรศัพท์มาทีข้อความดัง เอาละไอ้เหี้ยเงินกูเข้าแน่ ที่ไหนได้ ทวงหนี้ <laughs> 5,000ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ กินมาม่าไปก่อน ก็สำหรับคนที่ได้ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ก็สู้ๆต่อไปนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็เป็นวันของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็สู้ๆกันทุกคนนะครับสำหรับโรคโควิด -19 ครับ สวัสดีครับ